สวัสดีค่ะพี่น้อง <coughs> พ้อกับแม่ครัวบ้านนอกอีกแล้วนะคะ ขออภัยนะคะ แม่ครัวบ้านนอกสิแกงเห็ดนางฟ้าเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ เห็ดนางฟ้าเป็นตากินอยู่เด้อค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกก็เลยซื้อมาแกงกินแลงแม่ครัวบ้านนอกเนาะค่ะ สิแกงเนาะพี่น้อง เปิดแก๊สเลยนะคะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกไปตำบักพริกก่อนนะคะ ค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกก็จะปรุงเลยเนาะค่ะ ใส่พริกดิบนะคะพี่น้อง ตำกับหอมแดงเนาะ กับกระเทียมเนาะค่ะพี่น้อง เอา แม่ครัวบ้านนอกก็จะใส่น้ำปลาจักหน่อยนะคะ ใส่ปลาแดกปรุงรส แกงน้ำใสๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซดน้ำ ซดน้ำโกโก้ค่ะพี่น้อง ใส่แป้งนัวลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลจักหน่อยนะคะพี่น้อง อยากกินซดน้ำนะคะพี่น้อง ใบแมงลักค่ะพี่น้อง ผักอีตู่ แม่ครัวบ้านนอกจะเด็ดนะคะ ใส่เบิดนี่แหละค่ะพี่น้อง มันจั่งสิหอมเนาะ กินผัก ใส่ผักหลายๆ หูดเอาค่ะพี่น้อง หอมหอม บ่มีผักติ้วใส่เนาะค่ะพี่น้อง ผักติ้วก็บ่มีใส่ เขาบ่เอามาขายมื้อนี้ แม่ครัวบ้านนอกก็เลยสิแบบแกงธรรมดานี่นะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้มันฟดจักหน่อยนะคะพี่น้อง บ่มีเห็ดอื่นปนเลยเลยค่ะ แกงแต่เห็ดนางฟ้า ฝนมืดมาแล้วพี่น้องเอ้ย ให้มันตกแน่ มื้อนี้รู้สึกว่าฮ้อนหลายเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ สิเป็นสีขาวๆเนาะค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่แล้วค่ะพี่น้อง มันแซ่บอยู่กับผงชูรสนี่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่า มันสุกไวอยู่ดอกค่ะพี่น้อง สุกบ่ยาก เดี๋ยวใส่ลูกโดดไปก่อนค่ะพี่น้อง จักสองสามโดด ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ พริกใส่ไปเลย บ่ปิดฝาเด้อค่ะพี่น้อง อันผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าเห็ดนางฟ้าเฮาก็บ่เป็นหยังดอก ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า ถ้าแกงเห็ดน่ะ อย่า เห็ดเฮาไปเก็บนำป่านำดง อย่าปิดฝาเพิ่นว่า ให้อายมันออกเพิ่นว่า เพิ่นบอกนำผู้เฒ่าเด้ ผู้เฒ่าภาคอีสานเนาะค่ะ เพิ่นบอกให้ฟังเนาะ แต่ว่าผู้เฒ่ากรุงเทพฯบ่ฮู้เนาะค่ะ เพราะว่ามันเคยบ้านนอกก็บ่ได้อยู่กับผู้เฒ่ากรุงเทพฯ อยู่ก็อยู่แต่กับแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ลาวบ่ฮู้ทีบฮู้แดนดอกนะคะ แต่ว่าผู้เฒ่าภาคอีสานเขาเจ้าเว้าแนวนั้นนะคะเนาะ ว่าถ้าแกงเห็ด เก็บนำป่านำดงอะ อย่าปิดฝาเพิ่นว่า ครัวบ้านนอกสิซีมลองเบิ่งกันนะพี่น้อง ซีมได้นะคะ ทัพพีนี่นะคะ ซีม พี่น้อง อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ มันบ่ ต้องให้มันส้มห่วยๆ มันจั่งสิแซ่บเนาะ แม่ครัวบ้านนอกก็จักสิใส่อีหยังให้มันส้มๆ บักนาวก็สิบ่อยากใส่เนาะค่ะพี่น้อง มันเป็นเรื่องของมันเนาะ จางค่ะพี่น้อง แต่ว่าเผ็ดเลยเด้อค่ะพี่น้อง บ่ใส่ดอกนะคะพี่น้อง ส้มๆ เอาสิ ใส่ผักอีตู่ ใบแมงลักนั่นเอง กับต้นหอมค่ะ ใส่ผักหลายๆ แซ่บเองค่ะพี่น้อง ขอเหยาะชูรสอีกจักหน่อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ใส่อีกบ่วงหนึ่ง ซิมใหม่นะคะพี่น้อง แกงเห็ดบ้านเฮาเนาะค่ะ บ้านเฮาใส่ผักติ้วเนาะ มันก็จะแซ่บ พี่น้องซิมใหม่เนาะค่ะ หอมหอมหอมละค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะพี่น้อง บ่ต้องใส่เลยอันนั้น โอเคค่ะพี่น้อง ค่ะ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ครัวบ้านนอกนำเด้อค่ะ กดปากกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ ให้กำลังแรงใจแม่ครัวบ้านนอก ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง สุขสบายสุผู้สุคน มีเงินมีทองใช้ พี่น้อง มื้อนี้ลอตเตอรี่ออกถืกกันบ่เนาะค่ะ รวยกันบ่เนาะค่ะ ขอให้โชคดีสุผู้สุคนนะคะเนาะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ